เอาบรรยากาศมาฝาก รอยพระพุทธบาท ด้านนอก รอบๆด้านนอก ข้างในเป็นรอยพระพุทธบาท ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ขอให้ได้บุญนำกัน รอบนอก ขอให้ได้บุญหลายๆ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นี่ด้าน หน้าตั้ง ตั้งประตู หน้า ตั้งเป็นองค์พญานาค
What happens to me?
เป็น ภูเขาสวยงามพี่น้อง อันนั้น ถนน ด้านหน้าที่เข้ามา รอยพระพุทธบาท เอาไว้พบกันคลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ